สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ แพรจะพาทุกคนนะคะ มาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะจำได้ไหมคะมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะ ที่แพรถ่าย วิธีการเพาะต้นกล้าเงาะลงไปนะคะนี่ เมื่อเขาโตนะคะ เพาะไปเป็นระยะเวลาประมาณ อันนี้ประมาณ เดือนหนึ่งแล้วแหละนะคะ แต่ว่าจริงๆเราเริ่มเอาไปปลูกลงถุงเพาะชำนะคะ ได้ตั้งแต่ 20 วันเลยนะคะ ถ้า 20 วันนะคะ นี่เขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เนี่ยต้นประมาณนี้ก็คือเอาไปปลูกได้แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็คือ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะโล่งๆที่โล่งๆคือถอนไปปลูกบ้างแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นกล้าวันนี้นะคะ แพรก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูนะคะ วิธีการปลูกนะคะ เมื่อได้มาเป็นต้นอย่างนี้แล้วนะคะ เราทำอย่างไรต่อนะคะ วิธีการนะคะ เราก็ถอนค่ะเลือกต้นที่สมบูรณ์ไปก่อนนะคะ นี่ ต้นอย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ไปปลูก วันนี้แพรก็จะถอนไปแค่ไม่กี่ต้นนะคะ ยกตัวอย่างให้ทุกคนดูเนี่ยถอนได้เลยนะคะ ถอนตึกตึกตึกได้เลย นี่ดูเข้ามาดูมือใกล้ๆค่ะ นี่อย่างนี้ แล้วก็ถอนได้เลย นี่คือหนึ่งต้น หนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกของการผลิตเงาะโรงเรียนเลยนะคะ นี่ให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะติดเม็ดมันอยู่เห็นไหม เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ถอนไปเลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะถอนไปแค่แบบไม่กี่ต้นนะคะ พอยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่ ได้แล้วประมาณนี้ เราก็จะได้มาเป็นต้นเงาะที่ถอนออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะไป ปลูกกันอยู่ในร่องต้นไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงเพาะชำนะคะ ที่เราผสมแกลบแล้วก็ดินนะคะ อย่างละครึ่งใส่ลงในถุงเพาะชำนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นถุงเบอร์6นะคะ ถุงเบอร์6จะเป็นถุงที่เราเลี้ยงต้นกล้าเงาะนะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายมากทุกคนนะคะ เราใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปค่ะ จิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ หมุนตรงเนี้ยให้กว้างๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาต้นเงาะนะคะ ปลูกลงไปได้เลยนี่ปลูกมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้มือบีบได้เลยค่ะ อย่างนี้ได้เลยนะคะ ใช้มือบีบได้เลย มันจะไม่เหมือนกับการปลูกทุเรียนนะคะ จะต่างกันอยู่นิดนึง คือเงาะจะปลูกง่ายกว่า คือถ้าเป็นทุเรียนเนี่ยเราจะต้องใช้ไม้นะคะ ดันแล้วก็กดไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่ารากทุเรียนนะคะ มีความยาว เราจะต้องให้ดินนะคะ แบบ ให้ดินเสมอไปกับรากนะคะ แต่เหมือนต้นเงาะเนี่ยรากเขาสั้นๆนะคะ เราใช้นิ้วของเราเนี่ยบีบได้เลย มันก็จะไวนะคะ นี่ อย่างนี้ แล้วก็นี่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เอานิ้วบีบได้เลยนะคะ เนี่ยกดลงไป แล้วก็ เอามือบีบได้เลยอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ก็คือโอเคได้แล้วนะคะ แต่ถ้าทุเรียนไม่ได้นะคะถ้าทุเรียนต้องแบบ พอสอดลงไปแล้วปุ๊บใช่ไหมต้องเอาแบบเนี่ยดันกดให้ลึกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้นะคะ แต่เงาะไม่จำเป็นค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ วิธีการปลูกเงาะแล้วเราก็จะเลี้ยงนะคะ เลี้ยงจนกว่า ต้นกล้าเงาะต้นเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ จะกลายมาเป็น ต้นกล้าที่สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมนำไปติดตานี่ต้องมีลักษณะต้องมีขนาดเท่านี้ขึ้นไปนะคะ ต้องมีขนาดเท่านี้ขึ้นไปนี่เมื่อเทียบกับก้อยนะคะ คือ เท่ามวลบุหรี่อะค่ะ ก็คือสามารถนำไปติดตาได้แล้ว ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงนะคะ ก็ประมาณ 4-5 เดือนนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยถอนหญ้าอะไรรดน้ำตามปกติไป ถึงจะนำไปติดตานะคะนี่ก็เป็น ขั้นตอนเริ่มต้นนะคะ ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนหลายขั้นตอนนะคะ ในการที่เราผลิตต้นไม้เอง แต่ว่าร้านของเรานะคะก็คือผลิตเองขายเองนะคะ จึงมั่นใจว่าเป็นสายพันธุ์แท้ จึงมั่นใจว่า มีคุณภาพดี เพราะว่าเรารู้ตั้งแต่แหล่งที่มาของเมล็ดเลย รู้ตั้งแต่ต้นกล้าเนี่ยเลี้ยงมายังไงอะไรยังไง เรารู้จักต้นไม้ของเราดี เพราะว่าเราผลิตเองนะคะ ทุกคน ทุกอย่างค่ะ ต้นไม้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงาะลองกองมังคุด ทุเรียนทุกอย่างนะคะ เราผลิตเองหมดนะคะ เดี๋ยวแพ้ก็จะไป ปลูกต่อให้หมดนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ความมั่นคงนิ่งก็เกยได้ให้เราช่วยดูแลจตุพลพันไม้สวัสดีค่ะ